โอเค
โอเค
ก็
ระวังตอกไข่ลงไปนะ
ต้องบอกลูกกันนะสิบอกยังไงเพื่อกัน
ครับ
ฮะ
ครับตอกแล้วก็ถ้ามันเดือดเดือดเดือดน้ำเดือดแล้วก็ตอกไข่ลง
ตะกี้มันปุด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 แล้ว
ในมือที่ยากๆค่ะ แม่ก็เพิ่งออกจากคอกงัวพ่อก็เพิ่งผูกงัวแล้ว วิชาการเอาตัวรอดของพี่หุนหินแห่ง ศ.ศุภกรฟาร์มค่ะ
ระวังตอกไฟเด้อ
โอเคครับ รอให้น้ำมันเดือดแล้วก็ตอกไข่ลง
เอานี้ออกก่อน
เอาลงใกล้ๆกระทะก็ได้ แก๊สเบิร์ดพี่น้องเอ้ยลูกก็เลยได้ใส่อัน
กระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้า อ้าวเชฟเพชรสอนลูกสิวิชาทำ
เอา
โอ
อาหาร
แล้วไป
เคโอเคเดี๋ยวเอาลงก่อนนี่
ปกติก็จะพี่ไพ่ก็จะเฮ็ดกินเองเป็นแล้วนะคะซ้ำนี่ก็ย่ำแรงลังเทื่อก็เป็นพี่ไพ่เป็นคนหุงข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าว
โอ้เหี่ยบ่ได้นอนของพ่อเฮา
ถ้าเป็นเมนูข้าวผัดหรือว่าเป็นเมนู ง่ายๆผัดกะเพราหรือว่า เมนูง่ายๆนี่จะพี่ไพ่จะเป็นเชฟนะคะ
ได้แล้ว
เป็นย่าง
โอเคไปเด้อ
หมูย่างหยังสิพี่ไพ่จะเป็นเชฟนะคะ
โอเคปล่อยลงไปเลยเบาๆโอ้มันจะแตกไง
อันนี้พี่ซินก็เริ่มซอยเหลือตัวเองในร้ายแล้วค่ะลังเทื่อเฮายากจังซี่
เอาไปไหน เอาไปไหน
โอ้ยติดหมอตัวเพื่อน มามีมา มามามาเร็ว
เพิ่นก็ เฮ็ดเอาเอง
โอ้ยเดี๋ยวขาด
นอนไหมนะ
อันเตรียมพร้อมค่ะ เยี่ยมพร้อมเรียบร้อยนะคะ
รีดน้ำขึ้นมารีดน้ำมันขึ้นมา
เบิ่งผู้ชายเขาเป็นห่วงกัน
เออเออ
แอบดูด้วยความเป็นห่วง
เออ น้ำมันขึ้นมา
What?
มันจะไหม้ก่อน
อ้าวอันนั้นคือประสบการณ์ลูกจะได้รู้แล้วก็จะได้ระวังตัวเอง
เออ
ไหนบอไหนบอ
ไว้ทำให้ไข่แตกเด้อ
เมนูง่ายๆค่ะ
ไม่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 
ไข่ดาวให้เพื่อนได้เริ่มเฮ็ดด้วยตัวเอง
หรือทำแบบที่ยายเคยทำไอ้ที่ไข่มันแตกมันเป็นชิ้นๆน่ะ
เอาแตกแล้วโอเค เอา โอเค โอ้ย ได้ทอดมาเป็นมั้ง ไม่แต่มันแตก
มันจะได้กินไหมอ้วน
ด้วย ช่วยด้วย
เจอยังนี่ โอเคยังนี่
มันติด
มันก็ติดแล้วนั่นแหละ
มันติด ช้อนหน่อย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อน
เอาได้แล้วได้แล้ว
ต่อไปก็จะได้ทำให้แม่กับพ่อกับยายกินไง
เออ นี่ไงมันออกได้อยู่
ถ้าทอดไข่ดาวก็ คุณหินเผื่อแม่เผื่อพ่อเผื่อยายด้วย
โอเค
โอเคไหม
นี่ผมตัดแล้วไง
มันเสร็จยังเนี่ย
เสร็จหรือยังถ้ามันเสร็จแล้วก็
ถ้า เอาอย่างนี้ไง
ยกใส่จาน
ไม่ใช่ไงอย่างนี้ไง ให้น้ำมันพืชมันออกหมดก่อนไง
เอาจาน จานอยู่ข้างบน
ใช่
บอกก่อนนะเดี๋ยวมันจะลงข้างล่างนั่นหนึ่ง โอเคเยี่ยม เยี่ยม
จานอยู่ข้างบน
เยี่ยม
จาน จาน
โอเคเธอเยี่ยมมาก